รอบเนี้ยผมไปรถทัวร์ไม่ได้เพราะว่า อันนี้พูดจริงๆนะของเยอะมาก ของเยอะมาก สวัสดีครับ พี่แพรรี่เขาไลฟ์อะไรครับเขาไลฟ์อะไรอยู่ครับทุเรียนเหรอครับ เขาไลฟ์ทุเรียนอยู่เหรอครับ เขาไลฟ์ทุเรียนอยู่เหรอ อ๋อไลฟ์ดูบ้านเดี๋ยวเชิญก่อน เชิญก่อน ไลฟ์บ้านที่กำลังจะสร้างอืม สวัสดีครับ
ว่าไง
ทำอะไรเอ่ย
กำลังจะให้อาหารปลาเนี่ย
จริงเหรอ
อยู่ไหนแล้วล่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
โอเค
อยู่บ้านยาย
อยู่บ้านทำอะไรอะ
มาหายายไง
ฮะ ดี
พาไลฟ์ดูบ้านเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไลฟ์ดูบ้านบ้าง
ดีมาก เออ ก็พาเอฟ
เออ
ซี ดูไปสิ
อ้าวก็ เห็นไลฟ์อยู่ก็อยากคุยด้วยไม่ได้เหรอ
ได้ก็จะคุยได้ไม่ว่าเลย
เออ คุยได้ไหมล่ะหรือไม่อยากให้คุยหรือว่ายังไง
นะ น้ำจะล้นขอบบ่อแล้ว
<laughs> เหรอฝนตกหนักเปล่า
ฝนตก บ้านไหนเนี่ยบ้านใครบ้านบ้านบ้านไหน
บ้านที่บวชนี่แหละครับ
อ๋อบ้านบ้านไม่โอเคอ๋อเอ๊ะหลังนี้ไม่เคยเห็นเลย
เขาทำเพิ่ม เขาทำเพิ่มนี่ไง ห้องน้ำใหม
อ๋อบ้านใหม่อันนี้บ้านใหม่
่ ไม่ไม่บ้านเก่านี่แหละแต่ทำใหม่
อ้าวเหรอ ทำนานแล้ว
ใช่ ไม่นานนะเพราะว่าหลังจากบวชเสร็จก็เนี่ยโครงตรงนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ย ที่เดิมเลย นี่
อ๋อเออจำได้ละตรงนี้โอโอเคจำได้ละ
คุ้นยัง เออ เนี่ยเขาทำเพิ่มเขาต่อเติมข้างหลัง
ฮะ
นี่ เขาต่อเติมข้างหลัง
เออกว้างขวางเนาะ
นี่
กว้างขวางเลยอ่ะ
ไม่ได้กว้างขวาง กว้างดี
ร้อนไหมบุรีรัมย์
ร้อนแต่ฝนดีนะที่ฝนตกอ่ะ
ฮะ
ดีนะที่ฝนตก
ทำไมอ้าย อืม ทำไม
ดีนะที่ฝนตก ดีดีที่ฝนตกมันเย็นไง ยายยายฝากบอกว่าขอบคุณมากเรื่องหมากแกไม่คิดว่าจะส่งมาเยอะขนาดนี้
ไม่เยอะนะส่งไปนิดเดียวเอง
เยอะอยู่นะ
ก็พยายามจะได้กินนานๆไง
เออ
เร็ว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 
นี่ ดูดิ
โอ้ยอยากเลี้ยงควายอ่ะ
ธรรมชาติไหม
อยากเลี้ยงควายอ่ะ เสียดายที่นี่ไม่มีใช่มีที่ถ้ามีที่อยากเลี้ยงอยู่นะอยากเลี้ยงควายอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ก็เลี้ยงฟอร์ดสิ
<laughs> โอเคได้เลย
ก็เลี้ยงฟอร์ดสิ
ได้เอาว่าตัวเองเป็นควายเหรอ
เออ
มาเร็ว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 ทุกคนดูปลาดูปลาทุกคนดูปลา
เออก็ฟอร์ด ฟอร์ด
ทุกคนดูปลา
อยู่กับใครเนี่ย
อยู่คนเดียวแม่ไปตลาด
จริงเหรอ
แม่ไปซื้อกับข้าว เร็ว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 
โอเค อ๋อแล้ววันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ทุเรียนเหรอ
ไลฟ์ไลฟ์ตอนกลางคืนเด็กไปหาทุเรียนอยู่
อ๋อโอเค
มื้อ
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
ได้ตั้มนี่ก่อน อย่าดื้อเด้อ
ให้หน่อยเหรอฝากกดไม่เป็น
ไม่ไม่เชิญมาเองก็ต้องกดเอง
กดออกให้หน่อยฝากกดไม่เป็น
เชิญมาเชิญเองก็ต้องกดเอง
โอ้ยกดไม่เป็น
เชิญเองก็ต้องกดเองค่ะ
กดไม่เป็นอ่ะก็ต้องกดยังไงวะ กดยังไงวะ หรือว่าไม่อยากให้ออก
เออ
กด
อย่าดื้อนะ
เฮ้ยกดไม่เป็นจริง
วันที่สองมากี่โมง
วันที่สองฟอร์ดจะเอารถตู้ไปเพราะของเยอะ
เออโอเคแล้วแต่ถึงกี่โมงอ่ะเขาจะไปเขาไปกรุงเทพวันที่สองดึกๆเลย
โอเคเดี๋ยวฟอร์ดก็ไปดึกๆเดี๋ยวเจอกันตอน
ใช่เพราะว่าต้องขายทุเรียนก่อนพรุ่งนี้ขายทุเรียนอีกวันหนึ่งก่อน
ตอน ตอน โอเคได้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 
แค่นี้นะ จ้า
กดออกไม่เป็น
อืม
<laughs> กดออกไม่เป็นอ่ะ โอเค นี่ทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะลงแล้วเดี๋ยวพาไปดูเอ่อธรรมชาติก่อน อ่ะเดี๋ยวพาไปดูยายก่อนแป๊บหนึ่งพาไปดูยายก่อน เดี๋ยวพาไปดูยายเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะลงแล้วแป๊บเดียว เดี๋ยวฟอร์ดก็จะกลับเข้าเมืองแล้ว แม่ฟอร์ดไลฟ์สดอยู่นะ
ไลฟ์สดอะไรคะ
ไลฟ์สด TikTok
ทำไม
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
อ้าวสวัสดีค่ะ
เออทำอะไรอยู่แม่ทำอะไรอยู่
กำลังจะตีหม้อที่ฉันทำกับข้าว
อ๋อ โอเค ทำกับข้าว
ทำกับข้าวให้ลูกกิน
โอเค
กำลังจะเอาหม้อมาตั้งอาชนังมาดำไม่จะทำไมตะรุตุ
นี่ อ่ะ อ่ะคุณสำเนียง คุณสำเนียง
โอ้จะบอกแม่เรือว่าให้ทำเอาหม้อมาตั้งอาชนังมาดำแม่จะทำไมตะรุตุให้กิน
เออ นี่อันนี้อบนะครับ
ก็หญิงก็
อบ
ครับ
เอ
นู่นทำยาวๆวะนู่น
อยาวๆสวยจังเลย
ค่ะ สวยละค่ะขอบคุณค่ะ
เออ เออ
แฟนอยู่ไหน
อบมีคนบอกว่าอบหล่อมาก
อยู่ไหน
ขอบคุณครับ
อืมขอบ
ขอบคุณครับ
อืมขอบ เจอ
ได้เหรอ
เดี๋ยวพาไปหายายก่อน ฮะ ไลฟ์สดอยู่นะ ใช่ เดี๋ยวพาไปหายายก่อน พาไปหาคุณยาย นี่อ่ะทุกคนส่งของขวัญมาหน่อยเร็ว อ่ะ ได้ ยาย
อืม
ฟอร์ไลฟ์สดอยู่
<laughs>
<laughs> ฟอร์ไลฟ์สดอยู่นะ
อืม
ยายน้องคุยกับพี่แพรรี่ไหม
หืม
คุยกับพี่แพรรี่ไหม
ลูกโยโซออยซัน
น่ะ น้องออย น้องออยยายพอง
หืม
เดี๋ยวให้คุยกับพี่แพรรี่
แล้วก็ ยายทอดกระทิงจงยายออยจง
บาท
ใบ
บาท ครูอ้อม เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ให้คุณยาย
ทอดกระทิงก็โม
อะไรนะยาย
เอ๊ะยายทอดกระทิงเองก็โม
อ๋อ โอเค
แค่กระดึกเดือนสิบสอง
บาท บาท อ๋อ ไลฟ์สดอยู่ อุ้ยเสื้อสวยดิ ผู้จัด เดี๋ยวเชิญนี้รอบหนึ่งก่อน
ยายบอกว่า
ฮะ
ยายบอกว่า
ไปตอนเย็นนี่แหละ
อะไรอ่ะ
ยายอยากคุยด้วย
อ้าวเหรอ
ใช่ ยาย ยาย บองแพรรี่นี่ ยายนี่ บองแพรรี่
ยายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะเอามือ อ่ะ
ยายสวัสดีค่ะ
นี่นี่ยาย ยายบอกว่าอยากคุยด้วย จะบอกว่าขอบ
สวัสดีค่ะ
มากขอบคุณยายบอกว่าจะขอบคุณมากนะ
สวัสดี
ไม่ได้ยินเสียงยายเลย
อ่ะ ยายทำไม ยายทำไม
เรา
ถ้า เอ่อ สลายสลานเด่นกีจูนมาออยนะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อร่อยไหมคะหมากอร่อยไหม
อร่อย
<laughs>
<laughs> เอาอีกไหม เอาอีกไหมคะเอาอีกไหม
กีทาโยตีโรย
รู้ว่าแต่อย่าส่งพลูมาเนอะพลูที่นี่มีแล้ว
อ๋อเอาแต่หมาก
ไหนเนี่ยยายมีอะไรใจ
<laughs> ยายจะเอาแต่หมาก
เนี่ยเนี่ยแกเก็บไว้ให้เนี่ย
นี่ยายจะฝากไอ้นี่ไปให้นี่
แกแก แกไม่ส่งให้นะแกกลัว
เอาเหรอ
อืม
<laughs>
เพราะว่าแกจะฝากไปเพราะว่าน้องคน
ให้ตัดเสื้อเนอะตัดเสื้อ
คนแก่
โอเคค่ะเดี๋ยวจะใส่สวยๆ
เออเดี๋ยวจะบอกว่า
อันนี้มันตัดเป็นเสื้อได้เหรอ
ดตัดกันเอาบ้านนี่เหรอ
บ้านอ๋อหน้ากัดเอา
บ้าน นี่
อืม
อ๋อได้แกบอกว่าได้มันใหญ่มันสวยมากอันนี้แกบอกงี้นะ
อ๋อ
ถามแกฝอยเป็นล่ามนะเนี่ยแกถามด้วยว่าพี่แพดดี้บอกว่าอะไร
เคยเหรอลูกนี่เออตัดอ๋อนั่น
<laughs>
อ๋อ ยายบอกว่าเห็นเห็นรูปพี่แพรรี่อ่ะเดี๋ยวตัดให้ใส่ให้สวยเลยแกบอกงี้
แล้วเอา โอเคแล้วตัดแล้วเดี๋ยวก็ใส่ไปหายายเนาะช่ำๆโอเค
ได้เลย เออพี่ปรับมา
ยายอยากได้อะไรอีกไหมถามยายซิอยากได้อะไรไหม
ย้อยจองบานโอยเหรอโอย
จังบ้านโอ้ยหนอ
แกบอกว่าจะอยากได้อะไรหนอไม่อยากได้หรอก
<laughs>
<laughs> นี่แกบอกว่าอะไรนะอ๋อเห็นพี่พอดีแต่งตัวสวยเลยอยากตัดให้ใส่จะให้เอา
นี่โซกโซกเอ๋ย ไม่
โอเค
ไปตัด
เท
ไหมอะไรนะยาย
ไม่เท
ไหมแท้
ใช่
เออ
แพงไหม
ไหม ตลาด
แพงไหมคะ
แพงไทรเหรอโอ้ยไทรเหรอโอ้ย
เท่าไหร่เหย
ไทรเหยแพงแหละแกบอกงี้
อ่า
ราคา สองพัน
เออสองพัน
โอ้
เออ ไหมแท้
สวยมาก
เออสวยมาก เออ
ตัดเสื้อเนอะตัดเสื้อ
เออ
ได้ค่ะได้ได้เลยค่ะ
ตัดเสื้อใส่มาให้ยายด
เอ
ู
อ่าโอเค
อ
ได้เลยค่ะ
น่ารักมากเลย
ช่ำๆจบ
เออช่ำๆแต่ซีซีทุเรียนอะทุเรียนจะงันเหรอโอ้ยทุเรียนอร่อยไหมยายทุเรียน
โอ้ทุเรียนอร่อยยายกินเยอะ
เออ
เอาอีกไหมคะเอาอีกไหม
เอา
<laughs>
<laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่งไปให้เลย
จ้า
อืม ยาย แกบอกว่าเดี๋ยวแต่จูนหมอออยติด
อืม ส่งมาก็กินแหละ
<laughs>
วันนั้นเห็นยายกินนิดเดียวเอง
โอ้ย กินหมดนี่ค่ะนี่ค่ะนี่
<laughs>
ลูกน้อยๆก็กินกินคนเดียวแหละ
เออ
เออกินคนเดียวเลยยายไม่ต้องแบ่งให้ใครนะ
เย้ยประบองไพรีปรับทำมันมันมาแบงออยราเนอะออยเยยซี
อืม
อืม
เออส่งหมอยายหบยายกินแต่เองแหละ
<laughs>
<laughs>
ไม่ให้ใครกินหรอก
เออ
โอเคค่ะเดี๋ยวจัดไปเลยสิบลูกช่ำ
ยายบองไพรีละออเหรอโอ้ย ละออเหรอโอ้ย
อ่า
เออยายอยู่
สวย
อยู่เป็น
ยายดูก็ติดใจ
เออ
ๆอะไรนะ
ยายดูบอกว่ายายก็ติดใจ
โอเคเดี๋ยวหนูแต่งสวยๆไปหายาย
อืมแต่กี้เออแตงครุนละออละออมารัวเยย
เออ โอ้ยตัว โอ้ย
แต่แต่กินน้องแตงครุนละออละออมารัวบอกกีวางเซิน
โอ้ กินนโม
บาทอกีวางเซิน
อืม
บาท
โอเค
เออ
ขายทุเรียนดีไหม
อะไรนะคะ
อ่ะทำไมยายทำไม
อืม ขายทุเรียนได้ดีไหม
ดีมากเลยค่ะยาย
เออให้ร่ำให้รวยเนอะ
ยายตะนิง
ขอบคุณค่ะ
พี่เพรรี่ลองถามพี่เพรรี่ลองถามสิ
หาแต่เงินหาแต่ทองขายก็ได้ร่ำให้รวย
ว่าฟ พี่เพรรี่ลองถามว่าฟอร์ดดื้อไหม
อืม
ยายฟอร์ดดื้อไหม
รอดไม่ดื้อหรอก รอดมันแข็งแรงมัน
<laughs> ถามเมื่อไหร่ก็ไม่ดื้ออย่างเดียวดื้อมากดื้อมากค่ะ
เจ๋า
กีตาร์ฟอร์ดดื้อ
อืมไปอยู่
อยู่กับยายไม่ดื้ออยู่กับยายไม่ดื้อแต่อยู่กับหนูดื้อ
ไปอยู่ที่นู่นดื้อนี้
เอ๊ะ
ดื้อค่ะ
เป็นอะไรมันดื้อ
ยี่มัน เป็นอะไรมันดื้อหนูอ่ะดูยายถามอ่ะ
<laughs> ถ้ายายจัดการให้ยายตี
อื อยู่ที่นี่มันขยันมันไม่ดื้อหรอก
เออเห็นไหมล่ะบอกแล้วขยันมาก
<laughs> อ๋อเขียนว่าขยัน
เออ บอกว่าบอกว่ายายบอกว่าอยู่นี่ขยันมากไอ้ฟอร์ดอ่ะมันไม่ขี้เกียจเออเห็นไหมล่ะ
โอเค
อืมไปอยู่นู่นขี้เกียจนี้
ละออเนาะ
ไม่ขี้เกียจหรอกค่ะ
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้
พี่แพรรี่น่ะ
ใช้ ใช้ได้ใช้ไม่ได้เลยค่ะยาย
เออ
ใช้ยากมาก
กิกะฮะกิกะฮะกิยายลิง
อืม
เออ
ถ่ายรูปโตให้
ทายนี่นี่ก็อ้อยมือว่ะยอยนี่นี่อันนี้ยายบอกว่าอยากให้เห็นบอกว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวฝากฟอร์ดไป
อืม เออก็จะเองถ่ายรูปวะ
บาทจะถ่ายออย
อืม
โอเค
แล้วเดี๋ยวไปตัดโอเคซ้ำนี่
เดี๋ยวฟอร์ดลง
ยายสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะเจอกันค่ะ
จ้า
เออบายบาย
อ๋อซ้ำนี่แหละ
ยายโชคดีเนอะให้ร่ำให้รวยเนอะ
ครับ เออโชคดีเนอะอ่ะให้พรอ่ะ เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวฟอร์ดลง
ขอบคุณค่ะ